ผมไอเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมรถเข้าใหม่นะครับที่ได้ทำการปรับสภาพเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าคันนี้นะครับก็พร้อมใช้งานแล้วนั่นเองนะครับสำหรับ Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด ตัว G นะครับปี สองพันสิบสอง นะครับคันนี้นะครับทางเพชรยนต์นะครับเสนอขายอยู่ในราคาเพียง สามแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับที่สำคัญรถคันนี้เป็นรถมือเดียวนะฮะเป็นรถบ้านผู้หญิงใช้นะครับไมล์น้อยมากๆนะครับเพียง หนึ่งแสนสองหมื่น โลเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับทางร้านนะครับก็ได้เก็บงานทำความสะอาดเก็บสีต่างๆให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับสำหรับคันนี้รายละเอียดมีอะไรบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวมาชมกันในคลิปนี้เลยนะครับ ในส่วนของโฉมคันนี้นะครับเป็นโฉมหน้าแบนนะครับเป็น Toyota นะ Altis นะครับโฉมหน้าแบนนะครับกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมเส้นเล็กๆสองเส้นนะครับมีโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางนะครับสำหรับทะเบียนได้ทะเบียนนี้เลยนะครับหนึ่งกไก่นเนนนะฮะอ่านกระเชยนะครับห้าแปดห้าห้ากรุงเทพมหานครนะครับ ชุดโคมไฟหน้านะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับตกแต่งอยู่ที่ภายในนะครับแล้วก็ได้ในส่วนของไฟตัดหมอกให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะครับทางบริษัทเพชรยนต์เรานะฮะก็จัดชุดแต่งให้นะครับเป็นชุดแต่งสเกิร์ตนะครับสปอยเลอร์นะครับรอบคันเลยทีเดียวนะครับที่เห็นแปะก็เทปนี้ไม่ใช่อะไรนะครับติดกาวนะครับในส่วนของสเกิร์ตให้อยู่นะครับสเกิร์ตอยู่นะครับก็ตัวนี้ก็ยึดไว้นะครับเพื่อให้กาวแห้งก่อนนะครับแล้วก็ถอดออกนะ ในส่วนของล้อนะครับเป็นแม็กอลลอยเดิมแท้จากโรงงานนะครับเป็นแม็กห้ารูนะครับขอบสิบหกนะครับส่วนยางนะครับได้เป็นยางแม็กซิสนะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับสัปดาห์ที่ สามสิบเจ็ด นะครับรหัสยางคันนี้ก็ สองศูนย์ห้า นะครับทับ ห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับล้อเดิมนะครับแม็กใหม่นะครับอ่าไม่ใช่แม็กเดิมนะครับล้อยางใหม่นะครับพร้อมใช้งานนะครับ ในส่วนของซุ้มล้อนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับรอยซีนอ่ารอยซีลทางมะพร้าวนะครับตัวน็อตรอยเชื่อมต่างๆเดิมแท้ทั้งหมดนะครับรับประกันในเรื่องของโครงสร้างนะครับว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับอ่ากระจกมองข้างเนี่ยจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นกระจกแบบปรับพับไฟฟ้านะครับคันนี้ก็ติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะครับขนาดประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมือเปิดได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดิมนะครับกุญแจจะเป็นรีโมทแบบดอกไข นะครับจะเป็นรีโมทแบบดอกไขนะครับสำหรับคันนี้นะชุดแต่งครบถ้วนนะครับสเกิร์ตสปอยเลอร์นะครับเหลี่ยมสันคมชัดนะครับรถพร้อมใช้งานเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้นะครับสำหรับ หนึ่งจุดแปด นะครับตัว G นะครับปี สองพันสิบสอง คันนี้ตอนนี้เหลือเพียงคันเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับโฉมหน้าแบนนะครับใครสนใจคันนี้นะครับโทรหาผมได้เลยนะครับไอเพชรยนต์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับหรือใครอยากเข้ามาชมรถตัวจริงนะครับกรุงเทพมินบุรีซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็ถือว่าโฉมนี้ยังเป็นโฉมที่สวยอยู่นะครับ คิ้วฝากระโปรงเป็นโครเมียมนะครับ โลโก้ต่างๆ ครบถ้วนนะครับ เครื่องยนต์ พันแปดร้อย นะครับ ตัว G หรือว่าตัวท็อปนั่นเองนะครับ ชุดโคมไฟท้ายเดิมนะครับ จากโรงงานมีไฟเลี้ยวไฟถอยตกแต่งอยู่ที่ภายในนะครับ ด้านล่างของส่วนกันชนเนี่ยจะมีในส่วนของอ่าไฟทับทิมนะครับ ให้ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ สปอยเลอร์นะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหลังอีกที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามพร้อมกับใต้ฝ้าให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆนะครับ สวยมากๆนะ ก็ได้ทำการเก็บงานต่างๆครบถ้วนนะครับ รถมือเดียวนะครับ รถมือเดียวผู้หญิงใช้นะครับ ไมล์น้อยมากเพียง หนึ่งแสนสองหมื่น โลเท่านั้นนะครับ สำหรับคันนี้นะ ใครพลาดคันนี้ผมบอกเลยว่าเสียใจอย่างแน่นอนนะครับ รถสวยๆสภาพโครงสร้างเดิมแบบนี้นะครับ ในส่วนของห้องเก็บของนะครับ ก็กว้างอยู่แล้วนะครับ ตามสไตล์อ่า Toyota Altis นะครับ เป็นรถที่มีบอดี้ขนาดกลางนะครับ มีอ่ามีช่วงล่างที่ดีนะครับ ในส่วนของด้านหลังเนี่ยก็จะมีในส่วนของถาดรองพลาสติกให้เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านล่างกันดีกว่านะครับ ในส่วนของชุดเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่นะครับ ครบถ้วนยางอะไหล่จะเป็นล้อกระทะนะครับ เป็นล้อกระทะนะ ตัวยางอะไหล่พร้อมใช้งานนะครับ ดอกยางเหลือเยอะเลยนะครับ รอยซื่ออ่ารอยเชื่อมนะครับ รอยซีลทางมะพร้าวจุดเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ ครบชัดเจนนะครับ สภาพเดิมแท้จากโรงงานนะครับ เรื่องโครงสร้างเนี่ยรับประกันนะครับ ในเรื่องโครงสร้างเลยนะครับ ว่าไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับ รถนะครับ เป็นรถเดิมๆนะครับ มือเดียวนะครับ จากป้ายแดงประวัตินะครับ ตรวจสอบศูนย์ได้นะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับอ่ารอยเชื่อมต่างๆนะครับ จุดเม็ดอาร์ตนะครับ ชัดเจนนะครับ เดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ ตัวน็อตฝากระโปรงท้ายเนี่ยไม่มีร่องรอยของการขยับถูกถอดถูกไขนะครับ แผงฉนวนกันความร้อนต่างๆ รอยซีลนะครับ เล็บเจ็กเข้าปกติเลยนะครับสำหรับคันนี้นะต้องบอกเลยว่าสภาพสวยเดิมแท้จากโรงงานนะครับ ไมล์น้อยด้วยนะครับ ใครพลาดคันนี้นะครับสำหรับอัลติสโฉมหน้าแบนปี สองพันสิบสอง นะครับ รอกันอีกยาวๆเลยนะครับสำหรับรถที่เป็นเครื่องยนต์น้ำมันล้วนนะครับ น้ำมันเบนซินนะฮะ น้ำมันเบนซินล้วนนะ คันนี้ไม่เคยติดแก๊ส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีเล่มตรวจสอบได้นะครับสำหรับคันนี้รถสวยมากนะครับ เดี๋ยวเรามาชมภายในตัวรถกันดีกว่านะครับ ว่ายังสวยน่าใช้เดิมขนาดไหนนะครับ โอเค สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เครื่องยนต์ค่อนข้างดีเลยนะฮะ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ อ่ามาดูภายในกันนะครับ เริ่มกันที่แผงประตูกันก่อนจะเป็นสี two-tone นะครับ สีดำตัดกับสีเบจนะครับ ที่พักแขนจะเป็นหนังสีเบจนะครับ จะเป็นหนังสีเบจนะครับ กระจกปรับขึ้นลงออโต้นะครับ มีระบบ central lock นะครับ มือเปิดเป็นสีเทานะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็มีลำโพงด้านล่างหนึ่งตัวนะครับ แผ่นเพจต่างๆสี่มุมครบถ้วน นะครับ แผ่นเพจสี่มุมครบถ้วนนะครับ ถัดเข้ามานะครับ จะเป็นในส่วนของที่ปรับกระจกไฟฟ้านะครับ จะอยู่ที่ด้านข้างนะครับ พวงมาลัยหนังนะครับ เดิมแท้จากโรงงานนะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ คันนี้มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของชุดเรือนไมล์นะครับ เดิมแท้จากโรงงานนะครับ อันนี้เป็นไมล์แท้นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบเก้า โลเท่านั้นนะครับ เฉลี่ยวิ่งปีละนะฮะประมาณ หนึ่งหมื่น โลเท่านั้นนะครับ รถปี สองพันสิบสอง นะครับ รถประมาณ สิบ ปีนะฮะ รถประมาณ สิบ ปีนะ เฉลี่ยปีละหมื่นกว่าโลเท่านั้นนะครับ วิ่งน้อยมากๆนะครับ คันนี้เป็นรถผู้หญิงใช้มือเดียวนะครับ ตรวจสอบได้ประวัติศูนย์รถสภาพเดิมๆนะครับ โครงสร้างภายในจะเป็นสีทูโทนเช่นเดียวกันนะครับ เครื่องเล่นนะครับ วิทยุซีดีเดิมแท้จากโรงงานนะครับ เชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้ปกติเลยนะครับ Air Auto เรียบร้อยนะครับ มีในส่วนของไฟตัดหมอกให้นะครับ ช่องเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ครบถ้วนนะครับ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับ หัวเกียร์เป็นหนังนะครับ สวยมากนะครับ ภายในสะอาดนะครับ ภายในสะอาดเป็นสีเบจล้วนเลยนะครับ ที่พักแขนเนี่ยจะเป็นหนังนะครับ ที่วางแก้วเบรกมือนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ มีถุงให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของเบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ เบาะหนังสีเบจนะครับ เบาะเนี่ยเราทำการปรับสภาพให้เรียบร้อยนะครับ เบาะสวยมากนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดรอยยับนะครับ เบาะพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะภายในกว้างสะอาดสะอ้านนะครับ น่าใช้งานนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับ เป็นเบาะหนังสีเบจเช่นเดียวกันนะครับ เดิมแท้จากโรงงานนะครับ สภาพเบาะพร้อมใช้งานสวยๆเลยนะครับ คันนี้นะสวยมากนะครับ ที่พักแขนครบถ้วนนะครับ ที่วางแก้วตกแต่งด้วยสีเทา นะครับ ด้านหลังมีช่องเก็บของให้ทั้งสองฝั่งนะครับ ภายในค่อนข้างกว้างน่าใช้งานนะครับ หลังคาเนี่ยจะเป็นสีเบจนะครับ เดิมแท้จากโรงงานนะครับ ไม่มีรอยขีดเขียนหรือว่ารอยเจิมนะครับ ไฟส่องแผนที่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ตรงกลางอีกหนึ่งจุดนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ โทรหาผมได้เลยนะครับไอเพชรยนต์นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ ผมบอกเลยใครที่กำลังตามหานะครับ Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด ตัว G นะครับ ปี สองพันสิบสอง อ่า สองพันสิบสอง โฉมหน้าแบนนะครับ ตอนนี้หนึ่งคันนะครับ โทรมาหาผมด่วนเลยนะ ผมบอกเลยว่าคันนี้มาไวไปไวอย่างแน่นอนนะครับ รถสภาพสวยมาก รถเดิมๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมเครื่องยนต์กันนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับสำหรับเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะครับ เครื่องยนต์ สี่ สูบ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ สภาพเครื่องยนต์เนี่ยดีมากๆนะครับ เครื่องยนต์นิ่งมากเลยนะครับ อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เครื่องดีนะครับ นิ่งนะทำงานปกตินะครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับ รอยแต้มสีเดิมแท้จากโรงงานนะครับ อยู่ครบนะครับ ตัวเครื่องสะอาดนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ แบตเตอรี่พร้อมใช้งานภายในห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นรถที่ได้ทำการปรับสภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะครับ อ่า ตัวน็อตนะครับ โครงสร้างด้านในจุดเม็ดอาร์ตเดิมแท้ทั้งหมดนะครับ ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับ จุดเม็ดอาร์ตชัดเจนนะครับ ในส่วนของแก้มขวารอยเชื่อมนะครับ เบ้าโช้คเดิมทั้งหมดเลย จุดเม็ดอาร์ตสวยมากนะครับ แก้มซ้ายเดิมนะครับ ซ้ายเดิมนะครับ ถัดเข้ามานะครับ คานหน้าเดิมนะครับ ตัวน็อตคานหน้าไม่มีร่องรอยของการขยับถูกถอดนะครับ สวยๆเลยนะครับ จุดเม็ดอาร์ตเดิมทั้งหมดเลยนะครับ คันนี้นะครับ ราคาเพียง สามแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ มี เอ บี เอส ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สวยมากนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะฮะ แผงฉนวนกันความร้อนนะครับ สติกเกอร์มอกต่างๆนะครับ อยู่ครบทุกจุดชัดเจนนะครับ คันนี้นะครับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด จี นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ ราคานะครับ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจคันนี้โทรหาผมไอเพชรยนต์นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ หรือเข้ามาชมรถตัวจริงกรุงเทพ มินบุรี ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมไอเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ